สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ซึ่งพี่ก็ได้หายไปประมาณเกือบ2 อาทิตย์เลยนะเราก็ได้ไปเที่ยวไปปั่นจักรยานแล้วก็ในส่วนของวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตลูกป้อนนกแก้วขนาดเล็กนะครับเป็น1สายพันธุ์ราคาหลักร้อยเองทุกคนรู้ไหมเนี่ย เมื่อเสาร์อาทิตย์ผมได้ไปที่ตลาดสัตว์เลี้ยงที่สนามหลวง2นะผมไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ตัดต่อคลิปลงเลยที่จริงผมถ่ายไว้แล้วแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้อาจจะทำงานแล้วก็พักผ่อนไปเที่ยวห่างจากมือถือตัวเองนิดหน่อยนะครับก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปลงก็ว่าพรุ่งนี้ถึงจะมาพูดถึงราคานกแก้วที่ผมไปดูมาแล้วก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตเจ้านกน้อยอยู่ด้านหลังเห็นไหมสุนัขพี่เดินไปแล้วเจ้าทินเดินไปแล้วก็พี่ชงอาหารอยู่นะครับพี่ได้ห้วยม้วยมา5ถุงนะครับทุกคนเนี่ยเมล็ดใหญ่มากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมดูเมล็ดสวยๆนะอันนี้ครึ่งโลนะครับอยู่ที่200 บาทนะสำหรับใครที่สนใจพี่มีมา5ถุงนะครับเพราะว่า1ถุงพี่เอาไว้ให้กับเจ้าเนี่ย2ตัวข้างหลังที่กินนะครับเนี่ยถุงละ200 บาทนะครับอันนี้สวยมากๆเลยสำหรับอันนี้พี่ไม่ได้แพ็คเองนะเห็นไหมทุกคน ใครที่สนใจทักไลน์มาได้อันนี้เป็น ID ไลน์ของผมนะสแกนมาพูดคุยกันได้เป็นม้วยม้วยให้นกแก้วกินเล่นระหว่างวันหรือในส่วนของการฝึกส่วนมากจะเป็นการฝึกการปล่อยบินอิสระว่าเขาได้กินเมล็ดธัญพืชแบบนี้กับเราเขาก็จะบินลงมากินหาเราเพราะว่าเผื่อเรามีรางวัลนะครับทุกคนทางนี้ก็ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้ สำหรับใครที่สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าในส่วนของเมล็ดห้วยมวยนี้ผมเห็นมันสวยก็เลยอยากจะแบ่งปัน สำหรับคนที่เลี้ยงนกแก้วอยากให้นกแก้วกินระหว่างวันหรือในการฝึกนะครับก็มีอยู่5ถุงถุงละ200 บาทนะครับเดี๋ยวผมส่งฟรีให้นะสำหรับลูกป้อนที่ผมไปดูเสาร์อาทิตย์ที่จริงแล้วผมว่าจะไปดูเฉยๆนะครับไม่ได้ไปอุดหนุนพี่ๆเขานะครับซึ่งในการไปอุดหนุนนี้ผมได้มา1ตัวเป็นเจ้านี้ที่จริงแล้วผมไปยืนดูตั้งนานเขาเป็นลูกป้อนนกแก้ว หงหยกนะทุกคนราคาอยู่ที่100 บาทเองนะครับทุกคน100 บาทนี้ ในส่วนของลูกป้อนนกแก้วหงหยกนะทุกคน สามารถจับต้องได้ง่ายแล้วก็จะมีราคาที่ถูกให้เราได้พบเจอแต่ถามว่าในส่วนของการเลี้ยงดูหงหยกอาจจะพิถีพิถันหน่อยทุกคนได้ยินเสียงร้องไหมอันนี้ผมกำลังชงอาหารอยู่นะครับยังไม่ได้เอาเขาออกมาก็จะไม่ให้ทุกคนดูห้วยมัวผมมีมาแบ่ง5ถุงนะครับโดย5ถุงนี้ก็ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทุกคนแค่ก่อนที่เราจะไปดูลูกป้อนหงหยกอ่ะผมอยากจะให้ทุกคนดูในส่วนของตัวนี้ ที่เอามาให้ทุกคนดูก็คือในส่วนของนกขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่วัยเขาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ในช่วงของวัยนกที่เขาอยู่วัยบินหรือผ่านวัยบินไปแล้วอ่ะในช่วงของตอนเช้าผมจะให้กินอาหารลูกป้อน ตัวจริงเขาที่เราป้อนตั้งแต่ตอนเด็กอยู่ที่100 ml ใช่ไหมอันนี้ผมขอยกเป็นเคสของนกใหญ่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็กำลังเลี้ยงอยู่อาจจะตอบได้ง่ายหน่อยที่แบบในการกินอาหาร ก็ถ้าเขาโตแบบนี้จากที่100 ml ก็จะลดเหลือประมาณ 30-40 ml ไม่บางวันก็ 20 ml พอแล้วก็ให้เขาแทะกินเองในระหว่างวันในส่วนของตอนเนี้ยทุกคนกำลังจะเตรียมเลยก็จะเป็นพวก ผลไม้ก็จะเป็น ฝรั่ง แล้วก็จะเป็นในส่วนของแก้วมังกรถั่วนึ่งที่เราเอามาต้มเองหรือนึ่งเองนะครับทุกคนและในส่วนของเมล็ดธัญพืชก็ให้ปะปนนิดหน่อยในส่วนของพวกเมล็ดทานตะวันอาจจะเป็นพวกไขมันอะไรที่แบบนกเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้บินอะไรมากมายก็ลดหน่อยเป็นพวกผลไม้ให้เขาได้ได้ทานง่ายๆส่วนในส่วนของตอนค่ำก็มีหลายคนที่แบบสงสัยผมเนี่ยที่ผมจะมาพูดเรื่องนี้ก็จะเป็นเจ้า2ตัวนี้ตามคลิปที่ทุกคนเห็น ผมจะให้กินเป็นผลไม้อัดเม็ด 95% แล้วก็น้ำเปล่านะครับโดยที่จะไม่มีผลไม้และไม่มีเมล็ดธัญพืชใดๆทั้งสิ้นจะเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียวเพราะว่าในการอาหารเม็ดนี้เขาจะได้กินแล้วก็ที่จริงแล้วไม่ต้องกลัวเขาหิวน้ำนะเพราะว่านกเขากินเข้าไปอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าร่างกายตัวเองอ่ะต้องการน้ำเท่าไหร่บางทีเขาก็จะเอาไปจุ่มน้ำพอจุ่มน้ำเสร็จเขาก็จะกินในส่วนของนี้แล้วก็เล่นกันอยู่ในกรงจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือตอนเช้าให้กินเป็น ลูกป้อนตอนค่ำก็จะเป็น ตอนกลางวันก็จะเป็นผลไม้ส่วนตอนค่ำก็จะเป็นผลไม้อัดเม็ดแล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับเราค่อยเปลี่ยนน้ำเวลากินเสร็จอะไรเขาก็จะกินเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็น นกแก้วไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือในส่วนของที่แบบในการที่เขาจะเล่นหรือออกกำลังกายอ่ะบางคนอาจจะไปปล่อยบินบางคนอาจจะฝึกในบ้านปล่อยในกรงในบ้านอะไรก็ได้อย่างเช่นให้นกได้ออกกำลังกายเขาจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้บินไม่ได้อะไรเครียดอยู่ในกรงเขาก็จะซึมแล้วก็ป่วยได้นั่นเองโอเคไม่รอช้าเราจะไปดูเจ้าลูกป้อนของเราเลยนะครับที่ไปรับมาก็ ที่สงสารเขานะทุกคนเขาน่ารักมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่นะครับทุกคนเห็นไหมอยู่ในตะกร้านะครับเพราะว่าลูกป้อนเราต้องเลี้ยงไว้ในตะกร้าแล้วในส่วนของอุปกรณ์การเลี้ยงเราพูดคุยกันไปบ่อยแล้วทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วนะครับอันนี้เป็นนกแก้วหงส์หยกที่ผมไปเจอมาทุกคนน่ารักมากเลยนะเห็นไหมดูผมจะให้ดูอันนี้เป็นสีฟ้าขาวลายดำนะครับคือในส่วนของที่ไปดูอ่ะตามคลิปวิดีโอเลยเขาน่ารักมากเลยนะทุกคนก็ให้พี่จับดูในส่วนของตรงนั้นก็เขาน่าจะหิวข้าวมากๆเลยถามว่าถ้าเสียงดังทุกคนก็ตั้งใจฟังนะเพราะลูกป้อนเขาต้องร้องอยู่แล้ว ตามเสียงนี้เลย เป็นปกติแล้วถามว่าใครถ้าสมมุติใครอยากเลี้ยงก็ฟังในเรื่องของเสียงไว้นะครับเพราะว่าลูกป้อนเขาต้องร้องเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับในการป้อนนี้ก็ แล้วแต่บุคคลที่จะป้อนนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงบางคนเขาอาจจะจับแบบนี้จับแบบนั้น แล้วก็ป้อนปริมาณอาจจะไม่เหมือนกันแต่ของผมถ้าเป็นวัยเด็กแบบนี้ 2-3 ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องป้อนเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติพ่อแม่นกเขาก็ไม่ได้ป้อนแบบอะไรแบบเหมือนเราพิถีพิถันสารอาหารก็จะเป็นพวกเมล็ดธัญพืชแต่ว่าถ้าเป็นนกธรรมชาติถ้ารอดนะเขาจะแข็งแรงแต่ถ้าป่วยเขาจะเสียชีวิต แต่ถ้ากินอาหารลูกป้อนกับเราถ้าเขาป่วยก็จะเป็นการยื้อชีวิตไปจนเขาหายเองดังนั้น ก็ต้อง กลัวเขาตายก็ต้องพาไปหาหมอตรวจสุขภาพนะครับ เจ้าตัวนี้กำลังกักบริเวณอยู่นะครับ ยังพบเจอกับ2ตัวด้านหลังที่ไม่ได้นะ เพราะว่าเผื่อเขาอาจจะมีเชื้อโรคมาบ้าง แต่ทางนี้ก็อยู่ในการดูแลของตัวเราเองว่าจะให้เขาอยู่ที่ไหนไม่ให้เขาสัมผัสนกพี่เล็ก ป้อนเสร็จอัดคลิปเสร็จที่ต้องล้างมือแล้วก็ไปจับพวกนี้เข้ากรงให้กินผลไม้ต่อนะครับโดยปกติแล้วในช่วงของตอนกลางวันน่ะจะไม่ให้กินอาหารลูกป้อนเลย เพราะเราต้อง ทำให้เขารู้ว่าในส่วนของตอนเช้าเท่านั้นที่จะได้กินอาหารลูกป้อนกับเรานั่นเองทุกคนแต่ทั้งนี้ก็อยู่กับที่เราฝึกเหมือนเดิมเราอยากให้เขาเป็นยังไงก็ฝึกอย่างนั้นแหละ เสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องป้อนอาหารเจ้าตัวนี้เขา ค่อนข้างที่จะร้องขออาหารนะครับ นกเล็ก แต่บางตัวอาจจะไม่ร้องเลยนะครับ แต่นี้ก็ถือว่าเจียวจ้าวดีเลย ก็จะตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าโวยวายนะโวยวายเป็นนกแก้วหงหยก นกแก้วหงหยกทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ในส่วนของใครที่แบบอยากจะเริ่มเลี้ยงนกลูกป้อนแบบราคาสบายๆกระเป๋าก็แนะนำให้เป็น เจ้าหงหยกนะครับ เพราะว่าหงหยกนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่100ถึง300 บาทนะครับ ครั้งนี้ใครชอบสีอะไรถ้าเราไปเจอก็สามารถเลือกซื้อได้ แต่ในกรณีการดูแลนกแก้วขนาดเล็ก นกแก้วขนาดเล็กต้องทำใจนะ เขาอาจจะป่วยและเสียชีวิตง่ายกว่าพวกขนาด กลางขนาดใหญ่หรือในส่วนของแบบ อาจจะเป็นขนาดเล็กพวกที่แบบกินพริก sun conure เขาอาจจะอึดกว่าพวกนกที่ตัวเล็กมากๆ พวกนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นหงหยกเลิฟเบิร์ดฟอร์พัดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการป้อนก็ป้อนเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน นกแก้วอ่ะถ้าอยากให้ฝึกง่ายดูแลง่าย ในการพาไปไหนมาสะดวก อย่าให้เขากินสายป้อนนะ การที่นกกินสายป้อนอ่ะ เขาจะติดนิสัยพอติดนิสัยแล้ว เขาจะ ไม่กินไม่โชคอะไรแบบนี้เลยนะเห็นไหมทุกคนเวลาหิวเวลาอะไรเขาก็จะเป็นประมาณนี้ร้องขอแต่ถ้าเราป้อนเสร็จเขาอยากจิกกัดเราหรืออยากที่จะเล่นกับเราก็ปล่อยเลยนะครับ เจ็บหน่อยแต่ไม่เจ็บ ถึงจะเจ็บหน่อยแต่เราต้องทนไว้ก่อน เพราะว่าการที่เราไม่ไปตีเขาไม่ทำอะไรให้เขาตกใจในช่วงที่เป็นลูกป้อนหรือวัยที่เขากำลังจะจำอ่ะ เขาจะไม่กลัวเราและสามารถเล่นกับเราได้หงส์หยกอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าในกรณีที่แบบการร้องแบบนี้อ่ะเขาจะเข้ารังพอเข้ารังแล้วเขาก็จะนอนนอนแล้วก็จะไม่มีเสียงเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาป้อนอาหารมาอัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้ว่าอาจจะพูดคุยนานไม่ได้เพราะเขาเสียงดังเดี๋ยวคลิป พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาในส่วนของราคานกแก้วที่ตลาดนู้นให้ทุกคนฟังนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อคลิปแล้วคลิปนี้ที่ทุกคนเห็นผมถ่ายปุ๊บ ผมจับแปะแล้วก็เอาลงเลยให้ทุกคนได้ดูเป็นประมาณนี้ใครที่สงสัยในส่วนของการเลี้ยงดูอะไรหรือแบบ ยังข้องใจในการป้อนในการเนี่ยเราต้องควบคุมนกว่านกควรกินอาหารเท่านี้เท่านี้หรืออะไรเราก็ต้องเริ่มจากเรานะเพราะว่าถ้าเริ่มจากเราอ่ะต้องเป็นการที่แบบลดไม่ใช่ลดพรวดนะลดคือลดอาหารลูกป้อนจากที่ทุกคนป้อนเสริมประมาณ50 ml ผมยกตัวอย่างนกใหญ่นะ50 ml ทุกคนก็ต้องค่อยๆลดเป็น20 ml ถึง30 ml ค่อยๆลดลงมาไม่ใช่ลดปุ๊บ นกปรับตัวไม่ทันเสียชีวิตได้เลยครับสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจห้วยมัวก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เลยครับผมก็จะขอตัวลาไปแล้วว่าผมต้องเอาเจ้าตัวนี้กลับเข้ารังนอนนะครับน่ารักมากๆเลยนะตัวเล็กนิดเดียวเอง
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่